แฟนครับน้องชายของเหล็กน้องเอ็ด
โลโลโล อมาตย์หมู่อยู่กันพร้อมขอกล่าวถึงจอมกษัตริย์ พระนามว่าฉัตรมงคล แห่งเมืองโกศลนคร มีโอรสชื่อเฉลิมรัตน์ไปอยู่ที่วัดหลายปี ธิดาสาว เจ้ารัชนี ก็สมเป็นสีสมร
ฉันธิดา กษัตริย์ นามว่า รัชนี เสด็จพ่อ แสนดี เฝ้าปราณี สั่งสอน ชีวิตหญิงเกิดในวัง ก็เหมือนกระถางไม้พุ่ม ไม่มีแมลงสักกลุ่ม ที่จะมารุม กันซ่อนดิฉันก็เป็น ดอกไม้ ทำไมถึงไร พมร
โลโล เจ้าเพชรเอ๋ยเพชรนินก็อยากดมกลิ่นกุหลาบ แล้วเหมือนแมลงมีบาป ไม่ได้อาบเกสร เราอยากจะเข้า จะคุก แต่แล้วต้องทุกข์ระทม โอ้แม่กุหลาบน้ำคม ฉันอยากจะดม เธอก่อนอยากที่จะเสียบไว้ที่อก แล้วกอดกก เธอนอน
ถวายบังคมไหมคะเสด็จพ่อ
แต่ว่าคงไม่เอาค่ะ
เสด็จพ่อไหมคะ ถ้าเกิดว่าเสด็จพ่อมีเรื่องกุ้มมาไทยอะไรบอกลูกทั้งสองคนได้นะเพคะ
ได้สิลูก ในเมื่อเจ้าทั้งสองคนนะ ก็คอยอยู่เคียงข้างพ่อให้คำปรึกษาพ่อมาโดยตลอด ทุกวันนี้นะพ่อนะกลุ้มใจยิ่งนัก เพราะเมืองของเรานะตกเป็นเมืองขึ้นของเมืองศิลานคร และที่สำคัญเลยพ่อนะอยากกอบกู้เอกราชของแผ่นดินเรากลับคืนมาเหลือเกิน แต่ก็รออยู่ หากแม้ว่าเฉลิมรัตน์ลูกของพ่อกลับมาวันใด จะให้เฉลิมรัตน์ นำกองทัพไปกอบกู้เอกราชกลับคืนมาให้จงได้
อีกไม่ช้าไม่นานเสด็จพี่เฉลิมรัตน์คงจะเสด็จกลับมานะเพคะเสด็จพ่อ
เพื่อน อ้าว
นี่เฉลิมรัตน์
ทำไมมาแค่สองคนน่ะ
ข้าถามก่อนเถอะเอ็งพามาทำไมที่นี่อ่ะ
ก็ที่นี่ไงที่อยู่ของเราบ้านเรา
หมายความว่าไง
เราเป็นเจ้า
นี่เพื่อนเป็นเจ้าอีกคนหนึ่งเหรอเนี่ย
ถูกต้องแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย
เราเป็นเพื่อนกัน
กระหม่อมหานิจามีแววไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ทำไมเนี่ย
บอกความจริงเพื่อนไปแล้ว
ความจริงคืออะไรนี่มันในเมืองหลวงนี่ยังงงหรือพามาทำไม
ก็เราเป็นเจ้าไง
ความจริงแล้วองค์ราชบุตรเป็นเจ้า
เป็นเจ้าเหมือนเรา
ถ้าออกมาพร้อมกันอธิบายฟังทีเดียวไปแล้ว
เราก็เดินตามมาทีหลังไงเดี๋ยวแล้วไม่บอกเราก่อน
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะจะ
จะหลอกกันทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรจะนั่งทำไมยืนเถอะ
อีกอีกคน กระหม่อมเกรงพระทัยพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร
เอานะเราเป็นเพื่อนกัน
ขอพระทัยด้วยพระบาท
ทำตัวตามสบายไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก
เฮ้ยและอีกคนหนึ่งอะ
แต่ อีกคนหนึ่งก็
ก็เมื่อกี้รอมันอยู่มันหายไปไหนไม่รู้
กำลังตามมาแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
อ่าสัปดน สัปดน
โอ้ชื่อน่ารัก โอ้โห
เนี่ยเขาแต่งตัวสมชื่อเขาจริงๆ โอ้โหซอยขาพี่เกเหนือเลย
และหันให้
แหมมึงนี่มัน
กู เกียรติ ร้องกู ผู้กันแก้วนักร้อง น้ำแนวภาคเหนือ
เออเฮ้ยเฮ้ย
กูเกลียดมา
แฟนจ๋าอย่าบ่น แม่แม่ทุกคนอย่าเบื่อ วันนี้ และเสือ เจอ สิง
เฮ้ย เออ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยกูกูเกลียดเขา
อะ
ไอ้
นั่งดูอยู่นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ใคร กูร้องคนละเกียรติกัน
เกียรติไหนอ่ะกูบอกกู้เกียรติอ่ะ
ใครคนละเกียรติ
เฮ้ยกูเกตมาคนเดียวเหรอ
มา ฮะ
กูเกตมาคนเดียวไง
เอามีสาวสาวมาลุมอ่ะ เอามีหนุ่มหนุ่มมาละ บอกไอ้แหวงนี่มันหล่อ จังเลย
หล่อยังไงวะ
ให้ลงจังเลยไอ้ที่หาย
นี่เดี๋ยวเขามาหรอกอาเขาไว้นี่มาร้อง
แต่เขามาแอบดูหรือเปล่ามึงก็
ใคร
อาแสวงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาดังนะแถวแถวพิจิตรอะไรเนี่ย
ผมลูกศิษย์แสวง
ใครวะน่ะ
สวิงกางเกงลิงแสวง
โอ้ชื่อยาวๆชีวิต
แต่งตัวอะไรเนี่ย
ชุดเพชรไง
ชุดเพชรบ้าบอเลยมีครึ่งเดียว
จะบอกว่าแสวงแต่งแบบเนี้ย
อ้าวสกูเกียรติเสียงแห้งเลย
นี่ไอ
มาทีไรลำโพงแทบแตก
ไอเนี่ยอะไร
เข็มทิศ
เข็มทิศ
อุ้ยถ้าผมไม่ได้มันเนี่ยผมหลงใต้ห่าเลย
จริงมาเนี่ย
จริง
มันไปเข็มทิศยังไงวะ
ๆมันบอกทางได้
มึงโกหกแล้ว
เรื่องจริง
จะมุดจะไปซ้ายอ่ะ
จะไปซ้ายไง navigator เลยไปซ้าย
โอ้โหรู้จัก navigator ด้วย
ซ้าย
อะโถผมมีในโทรศัพท์
แล้วไปขวาล่ะ
ไปขวานี่ม้วนขวาเลย
ถ้าถ้ามุดเดินหน้าได้ไหมเดินหน้า
เดินหน้านี่เดินหน้าเลย
ถอยหลังล่ะ
ถอยหลัง
มึงถอยแรงไปอ่ะเดินหน้าไปหน่อย
เดินหน้าไปหน่อย
ถอยหน้าถอยหลัง
ถอยหน้าถอยผมเริ่มจังไรแล้ว ไม่ดีเลยอะ
นี่เพิ่งเริ่มเหรอ
ละ
มึงนานแล้วล่ะ
มึงเพิ่งเริ่ม นี่อย่าถือสาคนอย่างมันเลย แล้วท่อนล่างไปไหนเพชรไม่มีเลย
กูจำนำไปแล้ว
ไม่น่าเลย
ไปไปไป
ไปไป
งั้นรีบพาเราเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเพื่อนก่อน
ขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อดีกว่า
เฮ้ยหลายกู้จังเลย กลับได้แล้ว
ไปเลย
ลำโพงจะแตกอยู่แล้ว
เสียง
กู้จังไอ้นี่
เสียงแห้งเลย กูถามจริงๆเวลากู้เกียรติร้องอ่ะเขาอมสเต็ปซิลป่ะ
พลังพลังเขามีอยู่
พลังเขาดี
รอ
เออ
กูจะตายแล้วเนี่ย
มึงไม่เอาแก้วฟ้ามาด้วยอะ
ใครวะ
เขามีแต่ลูกฟ้า